โอเคครับ สวัสดีภาค บ่ายนะครับ EP นี้แอดก็จะมาลง ลาวสตาร์นะครับ นี่ที่เห็นนี่แหละครับผมลาวสตาร์นะ เมื่อวานได้ 96 เด๊ะๆเลยนะครับ เจาะ 2 คู่เนาะเมื่อวานวันนี้เจาะ 3 หางนะครับผมเยอะขึ้นมาหน่อยนึง แต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ที่ใครตามแอดมินนะครับผมนี่มาดู ไทยเที่ยงนะครับ 85 เป๊ะเนาะไทยเที่ยงเนาะ ออก 88575 นะครับ นี่ 85 นะ ฟัน 5 เด้งบนล่างนะครับ 75 เจาะ 85 นะ โอเคนะครับผม แล้วก็ หุ้นไต้หวันนะ ก็มา 94 นะครับผม แต่ฟันไม่เข้านี่เจาะเนี่ยหลุดแต้มเดียวนะครับ เสียดายนะ ถ้า 95 นี่โอ้โหร้องอีกยกนะครับ ถ้าออก 95 56 54 อะไร 9554 นี่จะ กระเป๋าตุงอ่ะ โอเคครับ ก็ถือว่า ก็ไปลด bet ด้วยไงเนี่ย ไม่ค่อยชอบหุ้นบวกครับ แอดก็เลยลด bet โอเค ก็ถือว่าบวกกันมาเยอะอยู่ครับ เพราะมันได้สีเด้งมา มันมาถึงลด bet แต่ก็มากันเยอะ มาสีเด้งนะครับผม ก็ได้กันเยอะ บวกกันเยอะอยู่ มาดู ลาวสตาร์กันดีกว่าครับ วันนี้นะ โอเค แอดให้อะไรนะครับผม ขอเซ็นเซอร์ชื่อสมาชิกหน่อยเซนเซอร์เซนเซอร์ <laughs> เซนเซอร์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 เดี๋ยวเห็นกันเซนเซอร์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  <laughs> เซนเซอร์หน่อยนึง <laughs> โอเคครับ วันนี้ที่บ้านก็รวยกันรับเละกันอีกแล้วนะครับผมลาวสตาร์แอดฟัน3นะครับผม เจาะ37 38 78 837นะครับผม ย้ำนะครับเล่นกับแอดมินนะครับ ตัวฟันนะครับ นี่ตัวฟันใช่ไหมแอดฟัน3อันนี้ให้บนวิ่งล่างลูดนะครับ บนวิ่งนะครับผม บนวิ่งล่างลูดจะ safety ได้ดีมากเลย save เงินในกระเป๋าเรา มากเลยนะครับผมช่วยได้ หลายทีแล้วนะครับ ย้ำนะครับผม บนวิ่งล่างลูดขอให้รวยๆครับผม837ลาวสตาร์ครับผมโชคดีครับผม